กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมอยู่ผมเนี่ย งานดีมาแล้วกันดั้มเนี่ยบุก store ยู เค หรือราชอาณาจักรเนาะของอังกฤษเนี่ย ก็ใครจะตามมาเล่นก็ได้นะครับก็มาถึงนี่เลยเนี่ยดังมากนะ ก่อนจะไปเล่นเกมแค่มองร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยเติม top up มีทุกเกมเป็นทางเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมหรือ store ไทยใหญ่มีมาทุกเกมว่าจะเป็นวัตถุนิเวฟเซสโลคาบาพับจีฟีฟาวีมิชั่นทุกวันของไคสเลอร์เกนชินอิมแพคจากวันและนอกทุกเวอร์ชันและอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ดูได้ที่ร้านหลักเราได้รับเติมเกมแล้วมาก็ โอ ท็อปอัพ ดอท คอม เนี่ย ก็เพจไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้สงสัยเกมไหนรับเติมก็ทักมาได้เลยนะที่เพจนะเพจลงโปรโมชั่นทุกวันนี้ ลงประจำเลยนะไปดูได้นะแอดมินใจดีลงประจำเลยแล้วก็ฝากไว้ด้วยสอดเซเว่นไนท์รับเติมทุกแพ็คตู้ใหม่จะมาแล้วนะตู้เทพเติมแล้วเราได้นะยิ่งเติมยิ่งถูกนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยเติมสมัครไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะ มาแล้วชาว อยู่ อังกฤษนะจัดไปได้เลยนะครับผม ใครอยากจะตามมา store นอกหาเกมไม่เจอ แต่ถ้าเล่น store ไทยก็น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่า ถ้าไม่ลบเกมมันคงกก็น่าจะอยู่นะเหมือนเดิม แต่ว่าใครหาไม่เจอไม่เคยเล่นก็ ต่อ วี พี เอ็น นะครับ ยู เค ก็คืออังกฤษนั่นแหละนะครับ ได้เลย มันหายบั๊กปรับปรุงใหม่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เล่นสนุก เพลินดี ผมไปเปิดระบบแล้วก็โอ้สนุกดีนะฮะ อันนี้ก็มาถึงอังกฤษเลยนะเกาหลีมาแล้วเกาหลีมีแล้วนะ จีนไม่ต้องห่วงต้นตำรับของมันอยู่แล้วนะ ใครไม่เคยเล่นก็ตามมา อังกฤษได้นะ แต่ถ้าไม่ต้องตามก็ ไปดูได้นะ store ไทยมันก็น่าจะชื่อเดิม ไปหาในคลิปช่องผมได้นะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้มันเปลี่ยนชื่อแล้วไปถึงนู่นเลยครับ อังกฤษนะ English for you แล้วนะครับ ชาวอังกฤษก็จะได้เล่นเกมแบบมันๆนะฮะ ภาพสวยๆ โค้ดแจกก็ไม่เยอะมากนะครับ พอได้เสียว นี่มันไม่บั๊กแล้วนะ เออตอนแรกมันบั๊กเป็นรูปตัวละคร อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่ไม่บั๊กแล้วนะ ใครชอบแนวกันดั้มก็ไม่ควรพลาดเนาะ ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆ โยงๆ สูงโปร่งเลยงานนี้ นี่เซต้าของเราลงไปก่อน อ่าเดี๋ยวไปใส่โค้ดพร้อมกันนะ โค้ด store นี้ก็ มีอยู่ประมาณนิดหน่อยนะครับ อ่าพอได้เสียว พอได้ พอได้ใช้นะครับ store นี้ iOS ไม่มีนะครับ Android มาก่อน เนี่ยลุยไปก่อนนะครับ แรกๆยังไม่มีอะไรครับหลังๆนี่ก็จะเริ่มตึงนะ ตัวละครตัวซ้ำนี่ก็เริ่มเทพแล้ว มีทั้งตัวแจกมีทั้ง โอ้ เยอะอยู่นะ ก็ store อังกฤษนะครับผม อ่า ใครอยู่อังกฤษก็ โหลดมาได้เลย ไปถึงท่านแล้วนะส่วน คนไทยก็เล่นมาเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะ ไม่ว่าเกมไหนไปโผล่ store ไหนเราตามหมดนะทำคลิปหมด ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะรอดูว่า วันพีซดราก้อนบอลดาบพิฆาตอสูร นารูโตะสองพันยี่สิบหกใครจะมาก่อนกันนะ คอย คอยดูอยู่นะช่วงนี้ก็เงียบๆเนาะ มกราคม โอ้ปีนี้เงียบกว่าทุกปีเลยครับผมบอกให้นะ ผมก็ อยากจะรู้ระหว่าง Arknights กับเจ็ดบาปใครจะเหนียวแน่นกว่ากัน แต่ Arknights นี่คือโอ้โหเห็นระบบแล้วแบบ ภาพสวยแม่แต่แฟนคลับเจ็ดบาปก็ ต้องรอดูนะ แต่ถ้าอัปเดตแบบ Seven Knights เนี่ยโอ้โห ตอนแรกไม่มีอะไรเลยครับเล่นผมเบื่อผมจะไม่อยากเล่นเลย ตอนนี้อัพใหญ่อัพน้อยอัพตู้ตู้มากระจุยเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่สายเติมก็หมดปัญญานะ <laughs> ก็ต้องเลือกตู้ดีๆครับสำหรับ Seven Knights นะแต่ว่า เติมกับร้านผมได้ บอกให้ยิ่งเติมยิ่งถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ เนี่ยอย่าลืมทำ quest ซ้ายมือด้วยนะ เพลินไม่ได้นะทำ quest นี่แล้วก็จะได้อัพ ก็ store อังกฤษก็ไม่มีปัญหานะ ต่อเพียงก็ไม่ไม่ไม่ lag ไม่อะไรนะ จะ lag ก็ตัว เอ็กซ์ เซเว่น เกมเลยเวลาเกมใหม่ๆมา แม่งโคตร lag เนี่ย นี่ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะชาว ยู เค นะครับ กดแล้วขอบคุณมากนะ อ่ะ โชว์เขาให้ ก็เรียบร้อยนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ทำ quest ต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ เดี๋ยวมันจะสอนเรื่อยๆเลยครับ อ่า ชาวอังกฤษนะครับ หรือผู้เล่นไทยก็แล้วแต่นะครับ ก็มันจะสอนเรื่อยๆนะครับผมก็ ไม่ยาก เล่นทำ คนไทยได้สัมผัสแล้วตอนนี้ก็ คนอังกฤษได้สัมผัสบ้างนะ โอ้เกมมันดังนะเกมเนี้ยหาว่าไป เออ ไปทั่วเลยอะ เกาหลีก็ไปนะผมเห็นนะ เนี่ย เซลต้าอันนี้ ปรับปรุงใหม่แล้วไม่มีบั๊กตอนแรกมันบั๊กมากเลยครับบั๊กแบบไม่เห็นตัวละครเลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนผมเคย stream store ไทย ปรับใหม่ดีมากเนี่ย ชาวอังกฤษก็ได้ สวมบทบาทเป็น นี่ Justice เนี่ยของแท้ผมเคยได้มาโคตรโหดเลย นะเท่ด้วย ถ้าเป็น เอส ดี กันดั้มก็โอ้สั้นเชียว <laughs> อันนี้ตัวละครอาจจะ สูงโปร่งหน่อยนะ gameplay เต็มน้ำเต็มเนื้อ มันมีระบบอีกเยอะแยะมากมายมีทั้งกิลด้วยนะครับเยอะสนุก นะก็ลองเล่นดูนะ ชาวอังกฤษก็คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ก็คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ I love English for you นะ ส่วนคนไทยได้สัมผัสหมดแล้วไม่เป็นไรหรอก ใครอยากจะไปเล่นไปเล่นกับฝรั่งก็ได้นะ เออเผื่อมีเพื่อนอยู่อังกฤษนะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยเกมนี้อะไรเงี้ยจัดไปเล่นเป็นเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย ส่วนคนไทยก็ ไม่ต้องเม้นมานะว่าโอ้ยพี่อะไรเงี้ย มันลงผมลงหลายรอบอยู่แล้วแหละ ขอให้มันไป store ไหนผมลงทุกรอบอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องปกติช่องผมแล้ว เนี่ยพันใบ นี่นะ เปิดให้เยี่ยวเหนียวไปเลยนะ รู้สึกโค้ดมันจะใส่ตรงนี้ครับเนี่ยฮะนี่ใส่ได้เลยนะ ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อันนี้ของอังกฤษนะ หกหกเจ็ดเจ็ดแปดนะฮะ ของไทยน่าจะมาเยอะกว่านี้ นี่ ฝากตัวฝากเนื้อฝากใจสำหรับชาวอังกฤษด้วยสำหรับช่องผมฝากกดไลค์ด้วยนะ นี่ครับใส่ไปนะครับง่ายๆ นี่ก็อีกคนหนึ่งโอ้โหแจกน้อยจังวะ <laughs> เนี่ย enjoy game กันดูนะสิบไหม อุ้ยอะไรวะเนี่ยยี่ไม่ถึงมั้ง อ่า ก็ประมาณนี้เนี่ยเอาไปเล่นกันสโตร์ อังกฤษเนาะเออต่อ วี พี เอ็น ไม่มี iOS นะมีแต่ Android นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ